นะคะสตาร์ก็ชอบใช้เหมือนกัน แล้วก็กลิ่นหอมแล้วก็ไม่ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะ ที่ Starbeauty Brighton นะคะ วันนี้ Star ก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องสีผมอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนี้ก็จะพูดคุยกันเกี่ยวกับการทำสีผมด้วยตัวเองนะคะ หรือว่าเอาไปทำให้ลูกค้าก็ได้นะคะสำหรับคนที่เป็นช่างมือใหม่เนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ Star จะมาบอกว่ามีคำถามเข้ามานะคะว่าสีผมมันต้องผสมไฮโดรเจนทุกตัวเลยเหรออะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยว Star จะมาตอบนะคะว่าไม่ใช่ทุกตัวที่ผสมกับไฮโดรเจนนะคะ เพราะว่าบางตัวก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไฮโดรเจนก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นสีที่เรียกว่าสี treatment อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวสตาร์จะเอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ เป็นสีเคลือบที่เป็น treatment มันก็จะไม่ต้องผสมไฮโดรเจนนะคะสตาร์มีทั้งหมดนะคะประมาณสาม สามแบบด้วยกันนะคะ จริงๆในท้องตลาดมันมีเยอะกว่านี้นะคะ ในวงการของช่างทำผมนะคะ ก็จะรู้จักสีพวกนี้คือสี treatment นะคะ ซึ่งจะไม่ทำให้ผมเสีย แล้วก็เป็นสีค่อนข้างที่จะแจ๊สสว่าง มีแม่สีค่อนข้างเยอะอยู่ในนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวที่หนึ่งกันเลยนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ เป็นหลอดแบบนี้ แต่คืออันนี้ไซส์ขนาดทดลองสตาร์เอามาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็น semi permanent color นะคะ semi นี่ก็คือแบบไม่ต้องผสมกับไฮโดรเจนนะคะ ส่วน demi ก็คือต้องผสมกับไฮโดรเจนนั่นเองนะคะ แล้วก็บางคนก็เรียกว่า quarter permanent นะคะ demi แต่ตัวนี้เป็น semi ก็เหมือนเป็นสีธรรมดาที่เป็นหลอดแบบนี้เลย อันนี้หลอดเล็กจริงๆ หลอดเขาแบบเหมือนหลอดครีมนวดผมเลยนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่ง หนึ่งแบบนะคะ สีค่อนข้างที่จะเข้มเลยทีเดียวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งสตาร์ได้มาแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ให้ลูกค้านะคะ เพราะว่ามัน แบบเหมือนช่างไม่ค่อยจะใช้เท่าไหร่ เพราะมันติดไม่ทนนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันไม่ต้องผสมไฮโดรเจนนั่นเองนะคะ สีพวกนี้มันจะไปช่วยหักล้างนะคะ สีนี้ก็จะหักล้างสีเหลือง ส่วนตัวนี้นะคะก็จะหักล้างสีเขียวประมาณนี้นะคะ เป็นสีที่เอามาหักล้างสีกันได้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Crazy Color นะคะ Crazy Color เนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้าง popular มากๆ แล้วราคาก็ไม่ได้สูงมากด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นสีที่ติดมือติดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ติดเส้นผมดีมากๆด้วยนะคะ และข้อเสียของเขาก็คือสีค่อนข้างที่จะหลุดเร็วนะคะ แต่ทำไปแล้วผมก็จะไม่เสีย แล้วผมก็จะลื่นด้วยนะคะ หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ อันนี้มาในแบบ liquid นะคะ เป็น creamy นิดนึง แล้วก็มีหลายสีให้เลือกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นออกสีแดงนะคะ เป็นแดงเข้มแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ใช้หักล้างสีเขียวได้เช่นเดียวกันนะคะ สตาร์ก็ ซื้อมาไว้บางทีก็มี option ให้ลูกค้าเลือก แต่ก็ลูกค้าก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะใช้เพราะมันไม่มีไฮโดรเจน แล้วมันก็ไม่ได้ติดผมเรานานมากนะคะ มันก็ค่อยๆหลุดมันหลุดค่อนข้างเร็วนะคะ สีพวกนี้แล้วอันนี้สีแดง สีแดงก็เป็นสีที่เวลาสตาร์เอามาทำ pre-pig อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ pre-pigment หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยได้ยินนะคะ แต่ว่าส่วนมากถ้าชาวต่างชาติก็จะต้องทำการ pre-pigment pre-pigment ในที่นี้นะคะก็คือ เวลาเราฟอกผมไปนานๆนะคะแล้วก็ เราอยากได้กลับมาเป็นสีเดิมนะคะ ก็คือเวลาเราฟอกมันจะออกบลอนด์ออกทองออกอะไรอย่างนี้นะคะ โดยเฉพาะผมฝรั่งนะคะ มันก็จะมีแบบเป็นขาวไปเลย แล้วบางทีเขาอยากได้แบบน้ำตาลกลับมา หรือว่าบลอนด์เข้มกลับมา เราก็ต้องใช้ตัวนี้ pre-pig ไปก่อนนะคะชื่อเต็มๆก็คือ pre-pigmentation นะคะ แต่ว่า เรียกในภาษาสั้นๆนะคะ ก็คือ pre-pig ก็คือการใส่สีกลับลงไปนั่นเองนะคะ ก็ใช้ตัวนี้แทนได้นะคะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งสีที่ ที่ใช้กันบ่อยนะคะ คือมันเป็นสีแดงเลย แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากได้แบบสีจัดๆก็สมชื่อเขาเลยนะคะ ก็คือ crazy color นะคะตัวนี้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นสีที่ไม่ใส่ไฮโดรเจนนะคะ ก็คือ direct dye นะคะ ตัวนี้เป็น direct dye ของ guytand นะคะ Star ก็ชอบใช้เหมือนกัน แล้วก็กลิ่นหอมแล้วก็ไม่ ไม่มีส่วนผสมของไฮโดรเจน สามารถที่จะเป็นครีมบีบมาแล้วก็ใส่เส้นผมได้เลยนะคะ พื้นผมต้องเป็นสีค่อนข้างที่จะสว่างนะคะ ของ guytand เขาก็จะเป็นแบบพวก Direct Dye แบบนี้นะคะ เป็น Super Power Direct Dye มีหลายสีมากแต่อันนี้ Star เอายกตัวอย่างมาให้ดูนะคะว่าสีที่ใช้นะคะ ก่อนหน้านี้ Star ทำสีชมพู เดี๋ยว Star เอารูปขึ้นมาไว้ให้ตรงนี้นะคะ เป็นไฮไลท์สีแบบแดงชมพู แล้วก็พื้นผมเป็นสีออกอ่าออกเบอร์หกสามสี่ก็คือออกแบบบลอนด์ประกายทองอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ใส่ไฮไลท์ไปนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสี blue แบบคล้ายๆ Midnight Blue หรือว่าอันนี้เป็น Blue Mistake นะคะ เป็นสีน้ำเงินเลยนะคะ ก็มีความเอามาผสมหักล้างกันได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ใช้หักล้างแบบถ้าใครแบบมีหม่นเขียวเราไม่อยากให้หม่นเขียวเราก็ใช้สีแบบพวกโอโรสพวก coral แบบนี้นะคะ ในการหักล้างนะคะ แล้วก็อย่างตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นสีเขียวที่เราสามารถที่จะเอามาทำเป็นช่อไฮไลท์ได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่รูปขึ้นมาให้ดูนะคะ ว่าถ้าทำออกมาแล้วสีจะประมาณไหนนะคะ แต่สีพวกนี้คือมันทำได้เลย มันลงผมได้เลย direct เลย ไม่ต้องผสมไฮโดรเจนนะคะสำหรับพี่ที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับสีผมว่าต้องผสมไฮโดรเจนหรือเปล่า สีใน category นี้ที่ Star Show ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยว Star จะใส่ไว้ในช่องคำอธิบายด้านล่างด้วยนะคะ สีต่างๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถหาซื้อได้ทางออนไลน์นะคะ แล้วก็สตาร์ไม่ได้ขายสีพวกนี้ แต่สตาร์จะเอามาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ ว่าสีที่ไม่มีไฮโดรเจนก็มีข้อเสียก็มีข้อดีก็มีก็มีแตกต่างกันไป ต้องดูว่าเราต้องการแบบไหนนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือสีของ guytand นะคะสตาร์ก็อยากจะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่าเออเนี่ยสีที่ เราไม่ได้ใช้ไฮโดรเจนก็มีพวกนี้เป็นสีแบบแป๊ดๆแจ่มๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้สีแจ่มแบบนี้นะคะ แต่ข้อเสียก็คือหลุดง่ายมากๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยปิดผมขาวนะคะ ก็มันไม่มีไฮโดรเจนเนาะมันก็ปิดผมขาวได้ค่อนข้างยากนะคะโอเคนี่ก็คืออีกหนึ่งคลิปนะคะที่สตาร์จะเอามาทำให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรหรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับการทำสีผมให้มากกว่านี้นะคะสตาร์ก็รบกวนคุณผู้ชมฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะเราเดี๋ยวสตาร์จะพยายามทำคลิปมาตอบนะคะ ถ้าตอบในคอมเมนต์แบบไม่ทันอะไรอย่างนี้ก็ ก็รอกันนิดนึงนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับการทำสีผมนะคะ ก็ส่งรูปไปได้ที่เพจนะคะ เพื่อที่จะให้สตาร์ช่วยแก้ไขนะคะ ได้เสมอเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันตลอดมานะคะ อย่าลืมดูคลิปอื่นๆของ Star ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้ว Star จะลงคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์นะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเวลาประเทศไทยค่ะ บ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ